เรียกผมไปผมตอนนั้นไม่ได้อยู่กาญบุรีแล้วผมอยู่ที่ประจวบ ก็เรียกไปให้ผมยิงไอ้แดงหน่อยบอกโอ้ผมยิงมันไม่ได้หรอกเพราะเคยไปกินข้าวบ้านมัน ผมนี่จะสันดานไม่ดีอย่าง ใครมีบุญคุณกับผมเนี่ยผมทำเขาไม่ได้ใครเคยเลี้ยงข้าวผมแม้แต่มื้อกินน้ำเขาแม้แต่ขันแต่แก้วเนี่ยผมจะฆ่าเขาไม่ลงนี่คือข้อเสียผม
อืม
บอกนายผมยิงมันไม่ได้นะแต่ผมไม่ขวางอะถ้ามัน เกเรนะคือไอ้แดงเนี่ยมีบัญชีดำนะ ไอ้แดงก็มาหาผมที่โรงพักเนี่ย มารายงานตัว
ครับ
มารู้จัก ก็บอกว่าแดงมาอยู่กับผมเนี่ยในพื้นที่ผมเนี่ยอย่าไปกลางนะ ให้เจียมเนื้อเจียมตัวอยู่อย่างสงบทำมาหากินไปเพราะมันหนีตายมาจากทางภาคตะวันออกเนี่ยอยู่ไม่ได้เขาจะยิงเอา ก็เลยหนีมาอยู่ตรงนี้ แดงเขาจะมีรถ รถแคปอะ แล้วเขาเขาหุ้มเกราะเลยเขาชวนผมไปเที่ยวบ้านเขานะ มันจะเอาเหล็กหนาเลยหนาสามสี่หุ่นนะกรุรถหมดเลย กระจกหน้ามันก็กรุหมดเหลือเส้นเท่าหัวแม่โป้เนี่ยมองไอ้เหี้ยขับแล้วมึนหัวตายห่า ข้างหลังก็กรุเป็นเส้นอย่างเงี้ยกันมันบอก เอ็ม สิบหก อาก้ายิงไม่ได้แดกมาเนี่ย เราบอกเฮ้ยทำ
แก่ไหมฮะแดง
ฮะเขาแก่กว่าผม กี่ปีไม่รู้ไม่กี่ปีแล้วมั้ง
อืมอืมรุ่นใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันแก่กว่าไม่กี่ปี ผมเกิดสองสี่เก้าเก้าแดงก็น่าสองสี่เก้าหกเก้าเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย เขาก็โชว์เขาโดนยิงนะแขนเขินนี่โดนมาหมดเลยอะไรเลยเนี่ยนะมา ก็ชวนผมไปเที่ยวบ้านแล้วกินข้าวกันอะไรกัน ก็บอกแดง มันกลุยังไงวะทำยังไงวะมันก็ต่อเหล็กก็สอนเราอะเปิดรถเออสวัสดิ์จะได้ทำได้แต่ว่ามันกันได้จริงๆป่ะไอ้แดงเขาบอกกันได้ เอ็ม สิบหก อาก้าเขาลองยิงแล้วไม่ทะลุ ผมเลยบอกกูลองหน่อยได้ป่ะสวัสดิ์ลองหน่อยได้ป่ะคือถ้ามันไม่ทะลุจริงผมจะได้ทำมั่งไม่นั้นมันเสียค่าทำ
มีเขาว่ากันว่าคุณแดงมีรถกันกระสุนอยู่สองคันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่รถกันกระสุนที่ว่านี่หมายถึงทำพิเศษ
ครับ
ครับทำยังไงครับ
คือข้างในเราจะห่อหุ้มด้วยเหล็ก
ครับ
เหล็กกล้าเหล็กหนานะฮะ
อ่ะ
ก็คงจะหนาประมาณนี้นะฮะผมทำมาเพื่อกันปืนอาก้าครับปืน เอ็ม สิบหก ฮะ
ครับหนาประมาณเท่ากับกระจกเนี่ยนะฮะ
ครับ
กระจกที่เห็นเนี่ยกันอาก้ากัน เอ็ม สิบหก
ครับ
คันนี้เคยโดนยิงบ้างหรือยังครับ
อ่าก่อนที่ผมทำมาโดนยิงมาสองครั้ง
<laughs> ทำไมโดนซะก่อนทำ
ครับ
เลยครับ
แล้วตอนหลังมาท่านผู้กำกับกฤษดาพันกงชื่นกับท่านรองประมวลศักดิ์
ครับ
ศรีสมบูรณ์นะฮะ ท่านบอกแดงเอ้ยไปทำ กันไว้เถอะก็เป็นห่วงชีวิตผม
ครับเพราะเป็นห่วงเพราะจะตายแน่
ครับเพราะผมโดนบ่อยเหลือเกิน
ครับผม โดนบ่อยเหลือเกินนะครับเอ่อรถนี่เขาว่าไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวกคันที่ทำนี่เป็นเพราะว่ามันหนักมากจริงไหม
ครับหนักเพิ่มอีกเจ็ดร้อยกิโลครับ
หนักเพิ่มอีกเจ็ดร้อยกิโลเฉพาะรถที่ทำเข้าไป
ครับ
ผมก็เอาปืนปรยบแปดแปดอ่ะ
นี่นะครับ
ใช้ลูกสามสิบศูนย์หกอ่ะหัวดำอ่ะ ลูกหัวดำมันลูกเจาะเกาะไง ผมก็ลองยิงเลยปุ้ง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 แปดนัดคลิปกระเด้งปิ้งออกมา ก็ไปดู ว่ามันจะทะลุไหม
อ่า
ว่าจะเข้าเปล่าพอเปิดประตูไปไอ้สัตว์ จากประตูนี้ประตูโน้นทะลุหมดเลย ไหนมึงว่าไม่ทะลุนะมาเนี่ยนะ แต่ว่าเขาไม่กลัวตายนะแดงเนี่ยเป็นคนที่ ใจไม่เคยกลัวใคร
อืม
บอกผมไม่กลัวอย่างมากก็ยิงสู้กันนะ ผมยิงปืนแม่น
อืม
มันก็เอาปืน automatic จุดสามแปดซูเปอร์
ครับ
แบบโค้นสิบเอ็ดแต่ใช้ลูกจุดสามแปดซูเปอร์ลูกจุดสามแปดซูเปอร์นี่มันจะแรงนะ
อืม
แรงน้องๆสามห้าเจ็ด
อืม
ถ้าลูกสิบเอ็ดเนี่ยความเร็วมันจะแค่แปดเก้าร้อย
อ่า
แต่จุดสามแปดซูเปอร์เนี่ยความเร็วมันจะพันสองร้อยกว่า เท่าๆกับลูกสามห้าเจ็ดนะเก้ามมนี่จะพันเจ็ดสิบห้าฟุตต่อวินาทีแต่ว่าจุดสามแปดซูเปอร์
อืม
ก็ถ่านไฟฉายเมื่อก่อนเราจะมีไฟฉายห้าท่อนน่ะ
อ่า
ก็หมุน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 มาเอาถ่านไปตั้ง แดงเขาลองยิงให้ผมดู ที่บ้านเขาอะ
อ่า
ยิงมันก็ยิงถูกนะ ปัง ปังแต่มันเล็งไง
อ่า
เล็งไง บอกไหนแดงกูลองยิงมึงนี่ผมก็เอาปืนที่เอ็ดผมก็ขึ้นขึ้นหลังมือเดียวปุ้ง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 มึงว่า ห้านัด ล่วงหมดฐานล่วงห้าก้อนมึงบอกสวัสดิ์เป็นตำรวจนะสวัสดิ์ก็ต้องเก่งกว่าผมดิอาชีพสวัสดิ์อะมา แดงเอ้ยมึง คืออย่าไปแอคไปอวดคนเลยคนที่เหนือกว่ามึงเนี่ยเขามีคนที่เหนือกว่าผมก็มี เจียมเนื้อเจียมตัวผมยังไม่คุยว่าเก่งเลยมาเนี่ย นายเกาะมึงว่ามึงกันได้กูยิงก็ทะลุ มึงว่ามึงแม่นเนี่ย กูแม่นกว่ามึงและกูเร็วกว่ามึงเยอะเลย เร็วกว่าห้าเท่าด้วย เล็งกว่าจะยิงได้นัดหนึ่งเราปุ๊บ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 ไปได้นะ มัน ก็บอกมัน ตอนหลังไอ้แดงก็ไม่ให้ไม้ออก
อืม
ไอ้แดงนี่จะซื้อน้ำผึ้งมั่งเขาสัตว์มั่งอะไรมั่งมาอย่างเงี้ย
ครับ
พอผ่านเส้นทางนี้เขาก็ไม่ให้แดงผ่าน คือมันจะไม่ให้ใครใช้เลยไง
อ่า
ไอ้แดงก็กูก็ไม่ให้ไม้ออก
อ่า
ถ้าไม้จะมาจะมากองตรงนี้ซึ่งเป็นที่กองหมอนไม้มันก็จะเก็บค่าชงค่าเช่า
อ่า
เขาเลยวางแผนฆ่าไอ้แดง
อืมเขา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 นี่คือใครฮะ
ไปจ้าง เสี่ยทำไม้
อ๋อ
ไม่ระบุชื่อดีกว่านะมาเนี่ยนะเขาก็ มาขอร้องให้ ตำรวจยิงอ่ะ
อ่าฮะ
ขอร้องให้ตำรวจยิงไอ้แดง
ขอร้องให้ตำรวจยิงไอ้แดง ไอ้ชุดแรกรับไปล้านหนึ่งก็ไปเล่นไฮโลหมด เงินก็เลยไม่ได้ อ่า ไอ้ชุดสองก็ เรียกผมไป เรียกผมไปผมตอนนั้นไม่ได้อยู่กาญบุรีแล้วผมอยู่ที่ประจวบ
อืม
ก็เรียกไปให้ผมยิงไอ้แดงหน่อยบอกโอ้ผมยิงมันไม่ได้หรอกเพราะเคยไปกินข้าวบ้านมัน
อ่ะ อืม
ผมนี่จะสันดานไม่ดีอย่าง ใครมีบุญคุณกับผมเนี่ยผมทำเขาไม่ได้ใครเคยเลี้ยงข้าวผมแม้แต่มื้อกินน้ำเขาแม้แต่ขันแต่แก้วเนี่ยผมจะฆ่าเขาไม่ลง
อ่ะ อืม ครับ
นี่คือข้อเสียผม
อืม
บอกนายผมยิงมันไม่ได้นะแต่ผมไม่ขวางอะถ้ามัน เกเรนะ
อ่า
คือไอ้แดงเนี่ยมีบัญชีดำ บัญชีดำที่คาบัญชีมือปืนรับจ้างเขาไว้
อ่า
ซึ่งแดงเขาเคยก่อเหตุยิงคนนั้นคนนี้ก็อยู่ในบัญชีมือปืนรับจ้าง
ครับ
สองเขาก็จะขึ้นบัญชีผู้มีอิทธิพล
อืม
ผู้มีอิทธิพลไปไหนก็ ชาวบ้านเกรงกลัว
ครับ
พกพาอาวุธปืนมีลูกน้องแดงก็เข้าองค์ประกอบสองคน
ครับ
ก็โยนติ้วประหารได้
อ่า
ประหารหัวมังกรหัวสุนัขก็ว่าไป <coughs> ผลที่สุดก็ไม่มีใครรับงานก็เลยไปจ้าง กองกำลังเพื่อนบ้านมา
อืม
กองกำลังเพื่อนบ้านนี่ก็เอา อาร์ พี จี มาเลยนะ
อืม
อาร์ พี จี เจ็ด อาร์ พี จี สอง อาก้า เตรียมฆ่าแดงเลย มันก็มีกล้องส่องทางไกลมองบ้านแดงมันอยู่ข้างล่างเนี่ยส่อง พอแดงจะออก เขาก็ ออกแล้ว แดงออกก็วิทยุติดต่อกันวิทยุติดต่อกันว่ารถออกแล้ว พอเข้ามาทางช่องเขาขาด
อ่า
มาทางลำทหารลำซ้ายลำทหารนะ ทางช่องเนี้ยไอ้แดงก็ถูกยิง
อ่า
แต่ไอ้แดงไม่ได้ไปด้วยวันนั้นนะ
อ๋อ
ท้องเสีย ท้องเสียพอดีเลยบอกลูกน้องมึงไปกันก่อน
อืม อืม
ลูกน้องเลยไปตายแทน
โอ้
ดวงดี แดงก็ประกาศ ออกหนังสือพิมพ์จะแก้แค้นให้ลูกน้องมึงต้องไม่ตายฟรี
อืม
เขาก็เลยต้องวางดาบสอง ก็ไปจ้าง จ้างตำรวจนี่แหละ
อ่า
ให้ยิง ก็เลย สวนกับรถไอ้แดงเขาก็โบกไอ้แดงรู้จักเนี่ยเหมือนน้องกับผมเนี่ยรู้จักกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยก็จะหยุดทักทายทักทายก็ปืนใส่เขาปืดก็ตายเลยก็ยิงห่างแค่เนี้ย
อ่า จ้างคนรู้จัก ตำรวจที่รู้จักแดง
ตำรวจรู้จักกันไอ้แดง
อืม อืม
ก็ตายเมียเขาจำได้ใครยิงแต่ไม่กล้าให้การ
นะ อ่าฮะอืม
ก็คืออย่าไปใหญ่ มา ยกมือไหว้ไปดีกว่า <laughs> ไปไหนก็ครับสวัสดีครับขอโทษครับมาเนี่ย